อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ <coughs> ก็มาพบช่วงสายเนี่ยนะฮะ ก็อยากให้เป็นประสบการณ์กันนะครับ ประสบการณ์กัน ช่วงสายเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเล่าเรื่อง เนี่ยมุสลิมเราก็ลืมนะฮะ พูดกันติดปากแต่เราเราลืมกัน อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน หมายถึงว่าสิ่งสิ่งที่ได้บาลาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาหรือการสูญเสียเกิดขึ้น ขออัลเลาะห์ได้โปรดตอบแทนในสิ่งที่ดีกว่าให้เสมอนะครับนะแล้วก็ประกอบไปด้วยคำว่าอัลฮัมแล้วก็อ่าประกอบไปด้วยคำว่าอันนี้ก่อน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของพระองค์อัลเลาะห์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ ตามมาด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะครับนะ มวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ขาดแด่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการขอบคุณพระองค์นะ ยินดีน้อมรับในในงานการที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กำหนดขึ้นมากำหนดสภาวะการนะ นี่แหละคือสาเหตุของที่จะต้องมาพูดกันตรงนี้ ด้วยการยกตัวอย่างอุบัติเหตุที่ที่รถผมได้ประสบนะฮะตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมวันนี้ก็สิบสี่ละครบสองเดือนนะสองเดือนพอดีในการที่จะซ่อมรถ การประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เป็น อุบัติเหตุที่สุดวิสัยเพราะว่า ผม อยู่ในฝ่ายถูกแล้วก็เป็นถนน วันเวย์ก็คือหมายถึงว่าถนนการเดินรถไปในเส้นทางเดียวกัน ถนนมีสาม สามช่องทาง สามช่องทางรถ ผมใช้ความเร็วประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งในช่องกลางเดินรถ นะครับในขณะที่กำลังขึ้นสะพานยังไม่ถึงกลางสะพานเลยเกือบจะถึงกลางสะพานปรากฏว่า มีมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมากลางสะพานพอดี ซึ่งมันเป็นเหตุสุดวิสัยปกติรถที่ย้อนสอนจะย้อนสอนคือชิดขอบทางด้านซ้ายหรือชิดเกาะเกาะกลางด้านขวารถที่ย้อนสอนแต่นี่เขาย้อนสอนตรงกลางซึ่งผมเซฟตรงสุดๆแล้วก็คือวิ่งตรงกลางนี่คือปลอดภัยสุดละขึ้นด้วยความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แวบมาเลยทันทีถึงตัวรถเลยแวบในระยะห่างไม่ถึงสามเมตรถึงรถปุ้งแต่ด้วยความที่เรามีสติและด้วยความที่เราเป็นคนที่ใช้รถถนนผมใช้รถใช้ถนนมาสี่สิบปีแล้วนะขับรถมาสี่สิบปีนะฮะ ก็หักซ้ายหลบ ซ้ายหลบบิดก็เข้ามุมมุมขวาก็ยังเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็คือเพลาขาดแร็กขาด โช้คพังซุ้มล้อแตกนะฮะห้องเครื่องแตกบาดเจ็บสาหัสก็คือ ค่าใช้จ่ายก็เหยียบ สามแสน นะครับซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะประกันจ่าย นะ วินาทีแรกที่เกิดประสบอุบัติเหตุ ผมกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์พอเห็นมันเขาคู่กรณีนอนฟุบอยู่กลางถนน ก็เข้าใจว่าตายนะฮะเข้าใจว่าตาย พอแรงมากปุ้งลอยไปแล้วก็คว่ำอย่างนี้ไม่ไม่มีหมวกกันน็อกเรียกคว่ำหน้ากลางถนนอย่างเงี้ยนิ่งสงบนิ่ง ผมเข้าใจว่าตายก็โทรวินาทีแรกก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับตอนนี้ผมประสบอุบัติเหตุประสานงากับรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมาเข้าใจว่าเสียชีวิต ขอให้ช่วยจัดหน่วยงานหรือตำรวจมาช่วยดูแลโดยด่วนเพราะมันมืด มีสิทธิ์ที่จะเกิดการเหยียบซ้ำกันขึ้นมานะฮะนะครับก็โทรบอก แล้วผมก็เนียดไว้ว่า ถ้าเขาไม่ตาย แล้วก็เขาไม่สาหัส ผมมาไม่ติดคดีและก็ผมไม่ติดคดีอะไรไม่ไม่ติดคดีความอะไร ก็ไม่ติดใจที่จะเรียกร้องค่าเสียหายใดๆนะครับนี่คือเนียดแรกคือความตั้งใจแรกนึกในใจ อัลฮัมดุลิลละห์และก็อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะครับ ผมไม่ใช้คำว่าละนะตุลลอฮิอะลัลกาฟิรุนใช้น้อยมากไม่ใช้ไม่ใช้เลย เพราะคำว่ากาฟิรูนนั้นแท้ๆอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ตัดสินในวันกิยามะฮ์อันนี้กุรอานเขียนไว้ชัดนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าเนียดแรกอันนี้เนียดที่มั่นคง ปรากฏว่า ก็พอรถเข้าศูนย์ได้อะไรต่ออะไรเข้าศูนย์รถไม่มีรถใช้ไม่มีมือไม่มีเท้า นะครับก็ เอฟ ซี เราเนี่ยก็ขออัลลอฮ์ตอบแทนคุณสิริพงษ์เหมนะด้วยนะครับ ก็บอกพี่จิมไม่มีรถใช้ก็เอามาใช้เอามารถไปใช้สิผมเอารถไปใช้นะฮะรถไปใช้ ซึ่งวันนี้คุณสิริพงษ์ก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคืนมอบรถไปให้ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็มีบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลาย ก็ช่วยเหลือปัจจัยกันมาก็ เห็นว่าผมเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนก็ช่วยปัจจัยกันมานะครับหลายๆท่านก็ร่วมมือกันช่วยปัจจัยมา แล้วก็ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณขอขอบคุณเบลลอตุยงคาเหล็กนะฮะตุยงคาเหล็กที่ พาผมตลอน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 แล้วก็ขอบคุณนะครับขอเราตอบแทนท่านแล้วท่านก็หนีบใส่กระเป๋ามาบ้างนะครับใส่กระเป๋ามานะฮะ เวลาเจอหน้ากันก็หนีบใส่กระเป๋าขอขอบคุณท่านอิหม่ามสนใจเจอหน้าก็หนีบใส่กระเป๋ามาเพราะเข้าใจว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็เดือดร้อนนะครับนี่แหละนะฮะท่านเนี่ยดีอัลลอฮ์ตอบแทนมาให้สิ่งที่ดีดีกว่านอกจากช่วยปัจจัยมาแล้ว ก็ยังได้ความเห็นอกเห็นใจกันในหมู่มวลหมู่เพื่อนฝูงแล้วก็บางท่านก็มอบหมายงานมาให้ให้งานที่จะเกิดขึ้นหลังปีใหม่นี้แล้วก็คุยกันอะไรต่ออะไรเยอะแยะเป็นโครงการโปรเจกต์ต่างๆนี่คือการที่เราเนียดดี เนียดดีนะครับจำไว้ฮะเนียดแรกคืออะไร เราต้องรักษาอันนั้นเนียดให้แน่น ถ้าเราไปแกว่งไปนั่งคิดแวบในหัวสมองเฮ้ยเราได้ตรงนั้นน่าจะดีได้ตรงนี้มาน่าจะดีได้ตรงนั้นมันจะดีนี่คือการทำให้เจตนาและเนียดนั้นแปรเปลี่ยนไป เนียดอยู่ในใจ ถ้ากระทำออกมา เนียดในใจถ้าเป็นงานที่ดีงานการที่ดีที่ฮัสนะเนียดในใจ ได้ห้าสิบ กระทำออกมาได้อีกห้าสิบครบร้อยเนียดแกว่งเนียดไม่ดีอยู่ในใจอัลลอฮ์ยังไม่คิดอะไรแต่ถ้าเรากระทำอะไรขึ้นมา เป็นการกระทำขึ้นมานะครับนั่นคือ double และสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นเป็นศูนย์นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่แรกที่หัวใจก็คือผมบังคับหัวใจผมไม่ให้เนียดที่ไม่ดี และเนียดดีก็ไม่แกว่ง นะฮะเพราะถ้าเราปฏิบัติตรงกันข้ามกับสิ่งที่เนียดนั่นเท่ากับเราว่าเป็นมุนาฟิกูน นะครับ คิดอะไร ก็ต้องทำและก็ทำอย่างที่คิด นั่นคือสิ่งที่ดีงามคิดอะไรในสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าทำมันนะครับนะเพราะบรรดาสิ่งที่ดีงามทั้งหลายในกุรอานบอกว่ามาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมาจากตัวเจ้าเองนะครับโดยข้อสำคัญกูลูป คือกล้ามเนื้อหัวใจนะครับถ้ามันเสียส่วนอื่นในของอวัยวะมันก็เสียตามไปด้วยกูลูปคือกล้ามเนื้อหัวใจที่มันขับเคลื่อนนับสู่นะครับกิเลสของเรานั่นคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้ ได้สอนสั่งเราเอาไว้เอามาจำใส่ใจ การกัดซุนนะการกัดกุรอานและซุนนะดั่งฟันกรามนั่นหมายถึงว่า เราจงกัดคุณงามความดีเราจงกัดสิ่งที่เราเนียดเอาไว้ให้มันดั่งฟันกรามให้แน่นไม่ใช่ไปกัดคนอื่นนะครับอย่าไปกัดคนอื่นนะไม่ว่าจะกัดด้วยฟันหรือจะกัดด้วยอะไรก็แล้วแต่กัดด้วยนิ้วอะไรเนี่ยอย่านะครับกัดสิ่งที่ดีงามนั้นดั่งฟันกรามเพราะล้วนกุรอานและซุนนะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราคือสิ่งที่ดีงามจงกัดดั่งฟันกราม นะก็คือหมายถึงว่าเนียดดีเนียดให้แน่น และจงระวังการเป็นมุนาฟิกีนนาฟิกีนก็คือคนที่พูดอะไรออกไปแล้วออกมาจากที่มาเป็นปฏิกิริยาออกมาแล้วนอกจากระบบคิดของเราแล้ว ถ้าเราพูดออกมาแล้วแล้วเราไม่ทำเราคือมุนาฟิกูน พูดออกมาแล้วแล้วเกิดโลภมากอยากจะได้เรียกเขาเท่านู้นเท่านี้เท่านี้หลายคนก็บอกพี่จิมทำไมต้องเรียกร้องเขานะ ไอ้นั่นกี่แสนไอ้นี่ค่าเสียโอกาสนั่นกี่แสนนู่นกี่แสนนี่กี่แสน ผมไม่ไม่แวบเข้ามาในสมองผมเลยแม้กระทั่งนิดเดียว เพราะเราเนียดไว้แล้วว่าถ้าเขารอดตาย เราจะไม่เรียกร้องอะไร นี่คือหลักการ หลักการของอิสลามนะฮะหลักการของอิสลามเลยนะครับอิสลามเป็นสิ่งที่สวยงาม และอิสลามสอนให้เราเป็นคนที่ตรงไปตรงมา และอิสลามสอนเราว่านะครับอย่ากระทำตัวอย่างนี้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 กลับไปกลับมากลับมากลับไปนะครับทำอะไรต้องจริงจัง จับอะไรให้แน่น อาม่าผมสอนมาคนจีนนะฮะสอนมาว่าจับ ไม้ ก็ต้องให้ไม้แตก จับเหล็กก็ต้องให้เหล็กละลาย แต่แท้ที่จริงไม้กับเหล็กมันไม่แตกและก็ไม่ละลายแต่สิ่งที่แตกคือมือเรา นั่นหมายถึงว่าเราต้องรักษาอามานะห์ อัลอามานะมินันอีมานถ้าบุคคลใดไม่มีอามานะห์บุคนั้นบุคคลนั้นคือมุนาฟิกูล ถ้าเราบุคคลใดไม่รู้จักรักษาหน้าที่บุคคลนั้นก็คือมุนาฟิกูลนี่ครับอุลามะรุ่นใหญ่บรรพชนผมกรอกใส่หูผมมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ แล้วก็แล้วเราก็พิสูจน์ได้เวลาเรามาอยู่ในโลกแห่งความจริงโลกของสัจธรรม นะครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่นิ่ง ไม่นิ่งเปลี่ยนไปตลอดเวลาเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นเปลี่ยนบ่ายเปลี่ยนกลางวันเปลี่ยนสามเวลาหลังอาหารเปลี่ยนไม่มีใครคบเรา ถ้าเราไม่ชัดเจนก็ไม่มีใครคบเรา นี่แหละเข้าไปสู่กระบวนการคิดอย่างเมื่อวานที่ผมโพสต์ บิตคอยได้ไหมผมยังไม่บอกว่าเป็นบิตคอยหรือเป็น commodity สมัยก่อนก็ commodity หรืออะไรต่ออะไรเหล้ามันเปลี่ยนขวดได้เปลี่ยนยี่ห้อได้แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนสถานะความเป็นเหล้าของมันได้ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ใช้หลักการหลักคิด มาประกอบ หนึ่ง ค้าขายกับสิ่งที่ไม่สามารถรับผิดชอบได้เมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นไม่ได้นะครับสองค้าขายกับสิ่งที่เลื่อนลอย ไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะสามค้าขายกับ อากาศไม่ได้ สี่ก็คือค้าขายกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ได้ นะครับไม่ได้นะฮะ หลายคนก็ชอบกันเวลาค้าขายการเกษตร นะครับ ไปค้าขายล่วงหน้าโดยที่ยังไม่มีตัว product ขึ้นมา หรือคือเป็นแค่ถ้าต้นยางก็เป็นแค่ต้นยางขึ้นมายังยังไม่เป็นน้ำยางออกมาค้าขายไม่ได้ <laughs> นอกจากมีข้อตกลงพิเศษกันนะครับว่าฉันเหมาซื้อต้นยางฉันเหมาซื้อต้นน้ำยางในขณะที่มันเป็นน้ำยางอย่างเงี้ยจะออกน้อยจะออกมากไม่รู้ นะครับนะแต่ไม่มีข้อตกลงอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ ซื้อขายข้าวอะข้าวต้องซื้อว่าเออข้าวเนี่ยมันเป็นต้นแล้วเริ่มออกรวงแล้วฉันซื้อเขาขายเหมาไร่ได้รับรับรับความเสี่ยงเอาไว้เองได้ แต่ ถ้ายังไม่ออกรวงไม่ได้เพราะออกรวงหรือไม่ออกรวงอยู่ที่พระประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับอยู่ที่พระประสงค์อัลลอฮ์ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ที่เรานะทางที่ดีอย่าซื้อขายแบบไม่เห็นตัวไม่เห็นผลผลิต อย่าเพราะว่ามันเป็น หนทางที่มันสีเทานะครับทำอะไรอิสลามให้ขาวโบะ ซื้อขายสินค้าก็ต้องอยู่สินค้าอยู่ตรงหน้าได้ลูบๆคำๆได้จับดูแล้วอาฉันพอใจในระดับนี้นะโอเคก็ซื้อขายกัน เหมือนกันจะเป็นบิตคอยน์เป็น commodity จะเป็นอะไรหน่วยลงทุนนั่นแหละให้เราจับจริงๆถ้ายังจับไม่จริงเป็นที่เลื่อนลอยไม่มีสถาบันอะไรมารองรับไม่มีไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้เลยทำไม่ได้ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วคนอื่นเขาทำกันนะ ก็ก็ให้เขาทำไปถ้าเขาอยากทำก็ให้เขาทำไปเพราะอะไรหรือเปล่าฮะ เพราะอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ได้มาเพื่อ ย้ำเตือน ได้มาเชื้อเชิญคนสู่ความดีได้มาเชิญชวนคนไปสู่ความดีและชักนำให้รู้จักแนวทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นแนวทางรอดนะครับบอกได้แค่นั้นแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปชี้เขาเราไม่มีสิทธิ์ไปวากใส่เขาเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาให้ มาเชื่อตามเรามาเชื่ออย่างที่นบีบอกมาเชื่ออย่างกุรอานบอกเราไม่มีสิทธิ์บังคับเพราะแน่แท้ผู้ที่ตัดสินคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ตัดสินในวันกิยามะฮ์กุรอานเขียนไว้ชัดนะครับนะนี่แหละนะครับการวางตัวให้ถูกต้อง การวางตัวแห่งหนทางรอด การวางตัวอะไรต่ออะไรเราในสถานะผู้ที่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมผู้ที่มอบความเมตตาปราณีผู้ที่ขยายความเมตตาปราณีผู้ที่ เอาบิสมิลลาห์มาต่อยอดนะครับมาต่อยอดเป็นผู้ที่เอาอัลฮัมดุลิลลาห์มาต่อยอดผู้ที่เอาอินนาลิลลาฮิอินนาอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญูนมาต่อยอดนะครับเพราะนั้นคำที่อยู่ในที่เราซิกรุลลอฮ์กัน เอามาต่อยอดและเอามาใช้กันในชีวิตประจำวัน นั่นแหละคือการที่อุดรอยรั่วทำให้เราผิดพลาดน้อยที่สุดมันคือหนทางรอดอีดินัสซิรอตัลมุสตะกีม นะครับ แค่เช้านี้แค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ครับ